ขั้นตอนแรกก่อนที่เราจะเริ่มทำการ ซี พี อาร์ นะคะ เราจะต้องดูสถานที่ที่เราจะทำการ ซี พี อาร์ ว่าหนึ่งปลอดภัยหรือเปล่านะคะ อย่างเช่นแบบคนไข้รถชนกลางถนนอย่างเงี้ยค่ะ เราต้องให้แบบกั้นกรวยจราจรไว้ก่อนนะคะ เพื่อป้องกันรถจะมาแบบชนเกิดเหตุซ้ำซ้อนได้นะคะ พอเราประเมินสถานการณ์และว่าหนึ่งสถานการณ์ปลอดภัยนะคะ จากนั้นเราจะมาประเมินคนไข้นะคะ ว่าหนึ่งคนไข้หมดสติ หรือแค่เป็นลมเฉยๆ หรือว่าหัวใจหยุดเต้นนะคะ สมมุติเราเจอคนไข้นะคะ หมดสตินะคะ เราก็เริ่มทำการประเมินคนไข้นะคะ
อ่ะ ซี พี อาร์ เลยไหม
เอาดังๆดังๆเลยเนี่ยไม่เรียกก่อนเรียก
คุณครับคุณครับคุณครับ อ่าไม่มีการตอบสนองนะครับ
ขอเรียกขอความช่วยเหลือให้
เอ่อรบกวนขอความช่วยเหลือหนะครับรบกวนเรียกเจ้าหน้าที่หน่อยครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยวโทรเรียกหนึ่งหกเก้าให้นะคะ
โอเคเมื่อเราขอความช่วยเหลือนะคะ จากนั้นเราก็มาประเมินคนไข้ว่าหนึ่งคนไข้หายใจหรือเปล่านะคะ โดยที่ดูตรงหน้าอกหรือว่าส่วนท้องนะคะ ว่ามีการขยายหรือว่าตามการหายใจหรือเปล่านะคะ เราจะประเมินการหายใจประมาณสิบวินาทีนะคะ หลังจากนั้นรู้ว่าหนึ่งคนไข้ไม่ไม่หายใจนะคะ ก็เริ่มทำการ ซี พี อาร์ ทันทีนะคะ ตำแหน่งในการ ซี พี อาร์ ของเรานะคะ จะเป็นบริเวณกึ่งกลางนะคะ ระหว่างหัวนมสองข้างนะคะ เอายกขึ้นมาก่อน โอเค นี่นะคะ กึ่งกลางนะคะ ระหว่างหัวนมสองข้างคือตำแหน่งนี้นะคะ คือตำแหน่งในการ ซี พี อาร์ นะคะ มือที่ใช้ในการ ซี พี อาร์ นะคะ มือข้างที่ไม่ถนัดนะคะ จะเป็นตัวที่รองอยู่ด้านล่างนะคะ แล้วก็มือข้างที่ถนัดนะคะ จะเป็นตัวที่ control ในการปกปั๊มขึ้นปั๊มลงนะคะ เดี๋ยวยกตัวอย่างมือนะคะ พี่ยกยก ทำให้เขาดู ไม่ไม่ไม่ยกขึ้นนะยกขึ้น ใช่ ยกตัวอย่างมือประมาณนี้นะคะ เอามือข้างที่ไม่ถนัดอะค่ะ เป็นฐานรองอยู่ข้างล่างนะคะ ตามตำแหน่งที่เราวัดได้เมื่อกี้นะคะ แล้วมือข้างที่เราถนัดอะค่ะ ประสานมือทำลักษณะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใช้แรงนะคะ ตรงบริเวณสันมือนะคะ ในการกดนะคะ แล้วก็แขนเหยียดตรงนะคะ กดประมาณ ความลึกนะคะ ประมาณสองนิ้ว หรือประมาณ ห้าถึงหก เซนนะคะ ความแรงประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งต่อนาทีนะคะ
ระหว่างเราปั๊มนะคะ มันจะมีจังหวะมันจะนับหนึ่งอ่าหนึ่งถึงสามสิบครั้งนะคะ
ใช่
จังหวะมันจะเป็นหนึ่งและสองและสามและสี่และห้าและหกและเจ็ดและแปดและเก้าและสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามถึงสามสิบครั้งนะคะ แล้วก็เอ่อช่วยหายใจสองครั้ง แต่ว่าถ้าสมมุติเราไม่รู้จักใครเอ่อไม่ไม่รู้จักคนที่เราช่วยเหลือ ก็ไม่ไม่ต้องช่วยหายใจก็ได้ ก็คือปั๊มตลอด continue จนกว่าเอ่อรถพยาบาลจะมาช่วยใช่
ค่ะ โดยประชาชนทั่วไปอะค่ะ เราจะสอน สามสิบต่อสอง ก็คือปั๊มหัวใจ สามสิบ ครั้ง สลับกับการช่วยหายใจ สอง ครั้ง แต่ว่าในยุคนี้มันเป็นยุคของโควิดนะคะ แล้วก็โรคระบาดมากมายเนาะ การ ช่วยทางเดินหายใจเนี่ยอาจจะไม่ได้จำเป็นนะคะก็คือปั๊มอย่างเดียวนะคะสามสิบครั้งแล้วก็พักไม่เกินสิบวินาทีแล้วก็ปั๊มอีกสามสิบครั้งไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆจนกว่าทีมกู้ชีพจะมาถึงนะคะปัจจุบันนะคะมีการใช้เครื่อง เอ อี ดี นะคะเข้ามาในการช่วยกู้ชีพนะคะเครื่อง เอ อี ดี ตัวนี้นะคะคือเครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจอัตโนมัตินะคะ เครื่องมันก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะตัวนี้ใช้เพื่ออะไรนะคะก็คือหนึ่ง กรณีที่คนไข้อะค่ะ ไม่มีชีพจรหรือว่าหัวใจหยุดเต้นนะคะมันจะมีที่หัวใจที่หยุดเต้นเลยกับมีที่ มีลักษณะคนไข้หมดสติที่หัวใจยังเต้นอยู่แต่ว่ามันเต้นระลิกระลิกอะค่ะก็คือมันมันไม่มีแรงส่งที่จะปั๊มเลือดออกจากหัวใจอะค่ะทำให้เลือดมันไม่ไปเลี้ยงสมองแล้วก็หัวใจทำให้คนไข้เนี่ยเสียชีวิตนะคะกรณีเนี้ยก็จะใช้เครื่อง เอ อี ดี ตัวเนี้ยในการใช้ไฟฟ้าค่ะในการช่วยให้ไอ้คลื่นหัวใจที่มันเส้นเต้นผิดจังหวะอะค่ะให้มันกลับมาเป็นเต้นจังหวะปกตินะคะ เครื่องเออีดี
เครื่องพร้อมใช้งาน
มัน เครื่อง เอ อี ดี มันจะหน้าตาประมาณนี้นะคะก็จะมีปุ่มเปิดเครื่องแล้วก็ปุ่มช็อคนะคะบางยี่ห้อบางรุ่นก็จะมีแค่
แผ่นนำไฟฟ้าสำหรับผู้ใหญ่ นำแผ่นออกจากกล่องบรรจุ
โอเค อ่ามันจะมีอยู่หลายยี่ห้อหลายแบบนะคะบางยี่ห้อเนี่ยก็จะมีทั้งปุ่มเปิดเครื่องปุ่มช็อตแล้วก็ปุ่ม
ตัดหรือฉีกเสื้อผ้าเพื่อเผยให้เห็นอกเปลือยของผู้ป่วย
อะไรนะปุ่มปุ่มชาร์จแล้วก็ปุ่มช็อคนะคะ
ตัดหรือฉีกเสื้อผ้าเพื่อเผยให้เห็นอกเปลือยของผู้ป่วย
อ่า การใช้เครื่องนี้เราก็เปิดเครื่องก่อนนะคะจากนั้นอ่ะมันเครื่องอะค่ะจะบอกวิธีการใช้งานอัตโนมัตินะคะ
เปิดซองแผ่นนำไฟฟ้า
โอเค อ่ะเมื่อเราปุ่มปุ่ม เปิดเครื่องเสร็จนะคะ ในนี้มันก็จะประกอบไปด้วยแผ่น
ติดแผ่นนำไฟฟ้าที่หน้าอกผู้ป่วย กำลังปิดเครื่อง
ปิดกันแล้วกันโอเคเมื่อเราเปิดเครื่องนี้นะคะแล้วเครื่องมันก็จะบอกวิธีการใช้เนาะคือให้ติดแผ่นแปะหน้าอกตัวนี้นะคะ แผ่นก็จะหน้าตาประมาณนี้ในเครื่องอะค่ะมันจะมีอยู่สองแผ่นก็คือแผ่นเด็กแล้วก็แผ่นผู้ใหญ่นะคะ <coughs> ไซส์มันจะต่างกันเลยแล้วก็จะมี หน้าซองอะค่ะมันจะเขียนไว้ว่าของเด็กแล้วก็ของผู้ใหญ่นะคะและ <coughs> ตำแหน่งการติดนะคะก็จะเป็นตรง ใต้ไหปลาร้าข้างขวานะคะกับใต้ราวนมข้างซ้ายนะคะ กับตรงนี้นะคะส่วนของเด็กจะแปะตรงตรงกลางนะคะข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังนะคะ ใช่หลังตรงกลางตรงนี้เลยนะคะ โอเค เมื่อเราแปะเสร็จอะค่ะแล้วเครื่องมันจะบอกให้เราหยุด ซี พี อาร์ ชั่วคราวเพื่อประเมินดู คลื่นไฟฟ้าหัวใจอะค่ะว่า คลื่นไฟฟ้าหัวใจเนี่ยเป็นลักษณะแบบไหนแบบหยุดเต้นไปเลยไหมหรือว่าเป็นแบบคลื่นมันระลิกระลิกอะค่ะใช่ถ้าสมมุติว่ามันตรวจจับเจอปุ๊บว่า คลื่นไฟฟ้าหัวใจเนี่ยผิดปกติมันจะ <coughs> ส่งสัญญาณเนี่ยให้เราช็อก ให้เรากดปุ่มช็อกนะคะก่อนจะกดปุ่มช็อกทุกครั้งอะค่ะเราจะต้องแน่ใจว่าหนึ่งไม่มีใครสัมผัสตัวผู้ป่วยนะคะเพื่อป้องกันกระแสไฟฟ้าเข้ามาที่ตัวเรา
มีมีมีใครอยากลองปั๊มไหมคะ อ่ามา แล้วก็
ได้หมดเลยค่ะ แล้วแต่เราถนัดเลยใช่ค่ะ
ปกติตรงนี้มันเป็นเป็นกระดูก
อ่ะ ตรงนี้เขาเรียก sternum ครับระหว่างกึ่งกลางให้เรามองดูราวนมตรงนี้
เนี่ยเขา
แล้วอยู่ตรงกลางพอดีครับ
ลากตรงจุดกึ่งกลางหัวนมเลยอะค่ะ
มันไม่น่ายุบมันไม่น่ายุบได้นะมันก็แข็ง ถ้าผมกดแล้วแข็ง
ใช่ค่ะ
หัก หักครับ มันก็มีหัก
จริงๆจริงๆมันหักได้ค่ะ
ใช่ครับ แต่ว่ามันมันมันจะหายเองคนเดียว
หรอ นี่มันแข็งมากเลย
คนครับโดยโดย
จริงจริงๆเรา save ชีวิตคนไข้ก่อนค่ะ เพราะว่าถ้ากระดูกหักยังไงเรารักษาได้
ใช่
แต่ว่าถ้าตายแล้วก็คือตายเลย
ใช
ใช่ครับ
่
อันนี้ก็เราช่วย
ใช่
อันนี้คือตรงนี้นะครับตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ วิธีการคือตรงนี้เห็นตรงปั๊บแล้วตรงนี้ตรงปั๊บมันจะได้ balance พอดี
ใช่
แขนตรงตลอดค่ะ
ใช่
ใช่
หกแล้วสี่หก เจ็ดแปดเก้าแล้วสิบแต่ว่าวันวรรคครับ มันจะบอกว่าหนึ่งละสองละสามละสี่ละห้าละหกละเจ็ดละแปดละเก้าละสิบพอสิบปุ๊บก็เป็นสิบเอ็ดสิบสองวรรคมันจะพอดีเลยครับ คือหมายถึงว่าเวลามันจะได้พอดี ก็ตรงนี้มันจะ หนึ่งละสองละสามละสี่ละห้าละหกละเจ็ดละแปดละเก้าละสิบสิบเอ็ดละสองละสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
คอแห้งคอแห้งเลยอืม
เก้าสิบ
หนึ่งเซตมีสามสิบครั้งค่ะ
อ่า ไม่เกินสิบวินาทีค่ะ
ใช่
ใช่ค่ะ แต่ว่าห้ามห้ามเกินสิบวินาทีนะคะอ่าค่ะ
ฝั่งนี้ไม่ต้องมีแล้ว
ไม่พอหนึ่งละสองละสามละสี่ละห้าละหก
นับให้เป็นสองสองจังหวะอะค่ะใช่
เจ็ดละแปดละเก้าละสิบสิบเอ็ดพอคำว่าสิบเอ็ดปุ๊บอะมันจะเป็นของจังหวะสิบสามสิบ่สี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
ใช่ค่ะ ใช ใช
ใช่
อ่า
่ค่ะประมาณ
ใช่
อย่างแรกเลยครับนี่ตรงนี้คือตัวกด
เอาตรงส้นมือค่ะลง
ตรงสันมือตรงนี้นะคะ ในการเป็นแรงกดปั๊มนะคะ
โอเคครับผม
แขนตรงตลอดค่ะ อ่า ค่อยๆลงเลย
ขนาดไหมครับข้าเถิบขาไปเลยก็ได้ครับอ่าให้มันพอดีโอเคครับ
ลึกไปค่ะ
ใช่ใช่
ของจริง
จริงจริงๆปั๊มปั๊มปั๊มไปก่อนก็ได้ค่ะ แต่ว่า
ใช่
ใช่
ใช่ค่ะ ลึกดีกว่าไม่ลึกใช่ค่ะ
ใช่
แต่ว่าโดยปกติแล้วโดยโดยประสบการณ์ผมนะสังเกตท้องครับ
อาจจะช้าเกินไปค่ะพี่ ใช่
มันจะ
ค่ะ มันจะมีมันจะมีไฟขึ้น
ยุบและขึ้น
ต้องเร็วกว่านี้ใช่ไหม
อยู่ตรงนี้ ใช่ค่ะ
ใช่ครับ มันเหมือนคนหายใจครับมันมันท้องมันจะยุบแล้วขึ้น
หนึ่งและสอง
ใช่ยิ่งถ้าฝรั่งอะครับตัวใหญ่ๆอะ
ใช่ อย่างนี้เลยค่ะ
ถ้า perfect จะสี
จะเห็นชัดเลย
อ่ะอันนี้เร็วเกินไปใช่ค่ะ
เขียวค่ะ
หลาย
ปั๊มปั๊ม
ใช่ค่ะ
ทุกคนในนี้เคยปั๊มหมดเลยค่ะ ใช่
ไม่เคยครับไม่เคย
เดี๋ยวในในหุ่นเนี้ยค่ะมันจะมันจะบอกนะคะว่าเราปั๊มดีเอ่อปั๊มแรงเกินไปไหมหรือว่าปั๊มถึงไหมใช่ค่ะเพราะว่ามันมีไฟสัญลักษณ์แจ้งเตือนนะคะใช่ค่ะ
อ่า อ่า
ใช่ประมาณนั้น
ถ้าเร็วไปไฟจะขึ้นสีส้มแต่
ยุบได้ขนาดนั้นเลย
อะไรนะครับ
ใช่
มันแข็งมากเลยนะ
ว่าถ้าปั๊มแล้ว perfect ไฟจะขึ้นสีเขียวสองเขียวเลย
ใช่คนคนจริงแข็งมากใช่ค่ะ
แต่ว่า
อันนี้ได้สีสีส้ม
แต่ผมว่าอันเนี้ย
ซิกซิ
บ้างสีเขียวบ้างใช่
อันนี้ก็แอบใกล้เคียงนะ มันจะมีตัวหนึ่ง
อืม
ใช่
มันจะนิ่มกว่านี้แต่ว่าตัวเนี้ยผมว่ามันแอบใกล้เคียงกับของจริงอยู่นิดนึง
เฮ้ยเมื่อกี้คิดว่ามันจะหักหรือเปล่ามันโคตรแข็งเลยหรอ
ใช่
ผมปั๊มแทบทุกรอบก็
อืม
พี่เชษลองไหมเดี๋ยวผมอันนี้มัน
ค่ะ
เจ็บนะน้อง
อ่ะอย่าง
ครับครูบัตรถามครับ ไอ้หัวใจของเรามันอยู่ตรงไหนนะครับ
อยู่ข้างซ้ายค่ะ
กลาง
มันจะอยู่ข้างซ้าย
ตรงกลางระหว่างซ้ายมานิดเดียว
ใช่
ใต้ราวนม
ใช่ ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่ตรงนี้นะคะที่ที่ทุกคนเข้าใจน่าจะเป็นแบบว่า
ใช่ ใช่ มันจะเอียงมา
อ่าฝั่งซ้ายตรงหัวนมอ่าตรงอ่าใช่จริงๆมันอยู่ตรงกลางแล้วก็เยื้องมาฝั่งซ้ายนิดเดียว
ใช่ ใช่เยื้องมาฝั่งซ้ายค่ะ
อ่าดีอันนี้ดี
ดีนะเราเป็นคนไม่มีหัวใจ
อ่าถ้าถ้าดีจะคือไฟเขียวสองเขียวแบบนี้เลย ใช่อันนี้เหนื่อยไหมคะเหนื่อยไหมคะ ยังโอเค่
ใช
อ่าเก่งมาก อ่ะมีใครอยากลองอีกไหมคะ เด็กได้หมดเลยนะคะ เด็กได้หมดเลย
ได้ครับนี่ค่ะ
อ่าเนี่ยอ่าเนี่ยมา
อ่า
ข้างไหนก็ได้เลยครับ
ข้างไหนก็ได้ครับที่น้องถนัด
ตรงนี้แหละครับศูนย์กลางนี่ใช้สันมือนี้เข้าที่ตรงนี้
นี่นี่หนู
แต่ว่าถ้าเป็น
อ่า
วัดหนูวัดอย่างนี้ก็ได้
เด็กก็อาจจะใช้แรง
เนี่ยอ่า
เนี่ยหนูวัดอย่างนี้ใช่ไหมครับเนี่ยเห็นกลางหนึ่งไหมครับใช่ครับผมอ่ะแล้วหนูลองวัดก็ได้เนี่ยหัวนมเห็นหัวนมป่ะแล้วหนูลองวัดอย่างนี้
อ่า ใช่ครับ อืม
ใช่ครับ
อ่าโอเค
ใช่ หนูถนัดมือข้างไหนครับ
ถนัดข้างขวา
ถนัดข้างขวาหนูเอาข้างซ้ายไว้ตรงนี้ใช่ครับแล้วก็เอาข้างขวาทำแบบนี้ใช่ประสานไว้โอเคหนูถนัดไหมหนูหนูมาขยับใกล้ๆตัวหุ่นก็ได้ครับ ใช่หนูทางขานิดนึง
มันก็ไม่
ใช่หลังตรงๆนะครับโอเคหนูลองกดสิกด
บางครั้งอยู่ที่คนไข้เลย
ใช
แขนตึงต่ลอดครับน้องเอ็นตัวลงมาอีกนิดนึง
แขนตึงอ่ะน้องกดโอเคครับ
แขนตึงอ่า ลงอีก
อย่าพึ่งนะครับอ่าอย่าเอาศอกออกมานิดนึงอ่า
ลงอีก ถนัดไหมครับอ่ะน้องลองกดลองลึกลึกลึกกว่านี้อีกนิดนึงได้ไหมครับลึก
โอเค
แรงๆเลย
แรงๆกว่านี้อีกได้ไหมครับ แรงๆกว่านี้ได้ไหมครับ
นี่เลยนี่ลักษณะเวลาอัดฝรั่ง ต้องโยกหมดเลยครับใช่ครับ
แขนตึงครับแขนตึง
ได้ไหมเอ่ย
ตัวใหญ่นะ
ตลอดเลยอ่าลงหนึ่งสองสาม
แขนตึง หนูเอาน้ำหนักลงตรงนี้ลงตรงส้นนี้ใช่
อึ๊บ ได้ไหม
อาจจะน้องอาจจะเด็กเกินไป
อีกนิดนึงอีกนิดนึง เอาอีกอีกนิด อีก
<laughs>
หนักอยู่ โอเค
ไม่ขึ้นเลย
น้องอาจจะตัวเล็กแล้วก็แรงน้อยไปหน่อยใช่อยากอยากลองตัวแบบ
น้อง น้องอาจจะตัวเล็กเกินไปใช่ค่ะ
up size โอเคเอามา
แต่ก็จะไม่ ครับ
โอเค
<laughs>
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
โอเคนะไฟขึ้นแล้วโอเค
ถ้าถ้าเป็นเด็กร้อง Baby Shark เป็นไหมครับ
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่
อ่าตามจังหวะ Baby Shark ตึ๊ดตึ๊ดอ่า
จ้า <laughs>
อ่า
เอาน้องลึกกว่านี้ได้ไหมครับเอาลึกกว่านี้อีกนิดนึง
แรงอีกแรงกว่านี้อีก
อ่านี่นี่นี่
อ่าใช
และสองและสามสี่และอ่าเขียวเร็วไปเร็วไป
่ใช่นะเขียวแล้วเนี่ยโอเคอันนี้เลยอันนี้เร็วเกินไปครับผม ช้ากว่านั้น
ลอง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 นะหนึ่งและสองและสามและสี่อ่ะหนึ่งสองสามหนึ่งและสองและสามและสี่และห้าและแรงกว่านี้อีก
อ่ะหนูลึกกว่านี้อีกลูกลึกกว่านี้อีกครับ
และแปดและเก้าและสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบอันนี้ดีเลย
โอเคอย่างนี้แหละครับ โอเคอันนี้โอเคเลย เก้ายี่สิบ
perfect เลย
อ่า
ถูกไฟเขียวสองเขียว อันนี้เหนื่อยไหมครับเหนื่อยไหม
อ๋อ
อ่า โอเค
โอเค นะ
ปกติมันจะปั๊มอย่างนี้ตลอดสองนาทีค่ะถ้าสมมติแบบว่าไม่ไม่ไม่นับสามสิบอะไรอย่างนี้ใช่
ใช่ ใช่ค่ะ เราเรา
เราต้องปั๊มจนกว่ารถ
เรา จะ กู้ชีพจะมาถึงนะคะ
ไม่ไม่ต้องนับสามสิบก็ได้ค่ะถ้าสมมติไม่ไม่มีใครปั๊มเป็นใช่
ถ้าเราอยู่คนเดียวปั๊มยาวเลยก็ได้ค่ะใช่
สมมติเราเจอเขาในป่าอะไรเงี้ยก็แบบอ่าโทรโทร โทรหาหนึ่งหกเก้าแล้วก็กด speakerphone แล้วก็ปั๊มไปเลยเดี๋ยวเก้าค่อยติดต่อเราเองใช่
ใช่
อ่าเรา
เขาจะเขาเขาจะแบบว่าเอ่อ สอนเราแบบว่าควรปั๊มยังไง ถ้าสมมติเราไม่รู้จริงๆ ใช่ แล้วก็
เราก็ไปของเราเรื่อยๆจนกว่า
ใช่เราปั๊มปั๊มเรื่อยๆเลยค่ะใช่แล้วก็ระหว่างระหว่างปั๊มก็เรียกคนแถวนั้นมาช่วยก็ได้แบบตะโกนแบบช่วยด้วยอะไรอย่างนี้ก็ได้
อ่ะแล้วแล้วแบบแบบในหนังนะครับ แบบปั๊มปั๊มปั๊มไปปั๊มไปไม่ขึ้นแล้วอะอย่างนี้เลยได้ไหม
ก็
อาจจะไม่ได้ค่ะ
ไม่มีผลเหรอครับ
ใช่
เห็นแบบในหนัง
ปั๊มดีกว่าค่ะปั๊มดีกว่า
ปั๊มปั๊มไม่ไหวแล้วตู้ม
แล้วถ้าปั๊มเด็กอะคะ
ปั๊มเด็กนะคะ อันนี้คือเราจะอันนี้เป็นท่าปั๊มตั้งแต่อายุ แปด ปีขึ้นไปนะคะ
แสดงว่าตัวอย่างนี้ก็ท่านี้ได้แล้วถูกป่ะคะ
ได้แล้วใช่ค่ะ แต่แต่ถ้าอายุ หนึ่งถึงแปด ปีส่วนใหญ่จะใช้มือเดียวอะค่ะตำแหน่งเหมือนกันลักษณะเหมือนกันใช่ค่ะ
ใครอยากลองอีกไหมคะมาเร็ว
ลองได้ค่ะ
เออไป
ผู้หญิงเด็กผู้ใหญ่ได้หมดเลย
นี่นี่หมัดยังต้องรออยู่
เขาฝึกบ้างเขาฝึกบ้าง
ไม่เขียวไม่เลิกนะ สองชั่วโมงปั๊มไปเลยสองชั่วโมง
ใช่ค่ะ
เขียวเขียวเลย หักแล้วเนี่ย
หนึ่งและสองและสามและสี่และห้าสามสิบครั้งค่ะ อันนี้อันนี้ perfect เลยนะคะเนี่ย
อันนี้คือเก่งเลยนะ
ใช่ค่ะ
ปั๊มมากี่คน
พี่บัตรปั๊มมากี่คนแล้วคะ
รอกี่คนแล้ว
ต้อง ปั๊มสองร้อยครั้งแล้ว
ค่ะ สามสิบต่อ สอง ก็ได้ค่ะ พัก สามสิบ ครั้งหยุดพักไม่แป๊บหนึ่งแล้วก็ปั๊มต่อนะคะ
เราจะหยุด
ไม่เกิน สิบ วินาทีอะค่ะ นับ หนึ่ง และ สอง และ สาม และ สี่ และห้า
เราหมดแรงใช่ไหมครับถึงจะถ้าเกิดไม่มีคนช่วย
ใช่ค่ะ เราเราพักแป๊บหนึ่งแล้วก็ค่อยปั๊มต่อได้ใช่ค่ะ
ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับผมหมดแรง
อ่ะมีคนต่อไหมคะเขาหมดแรงแล้วค่ะหมดแรงแล้วอ่าอ่า
นับหนึ่ง
อ่ะคนละข้างได้คนละข้างได้
ต่อนะครับต่อนะครับ
โอเคอ่ะปั๊มเลยค่ะ
อย่าให้เกินสิบวิหรอ
นี่เขา
ตึงตัวโอเคอ่าเขียวค่อยๆหนึ่งและสองและสามและสี่อันนี้เร็วไป
นับหนึ่งนับ
หนึ่งและสองและสามและสี่และห้าและหกและเจ็ดและแปดและเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองแรงกว่านี้สามสิบสี่สิบห้าสิบหกอ่าโอเคเท่านี้พอดีนะ
โอเคค่ะ
ตายแล้วคนตายแล้วพอดีคือปั๊มดีอย่าแต่อย่าเพิ่งหยุดเดี๋ยวคนให้ตายนะ แขนตึงแขนตึงแขนตึงตลอด
พี่บอกแล้วเราวิ่ง
อันนี้ perfect
อ่า perfect perfect
เร็วไป โอเค
หมดแรงยังหมดแรงยังหาเพื่อนช่วย
มีใครช่วยอีกไหมคะมีใครช่วยอีกไหมคะ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ไปเร็วไปช่วยพี่เขาเราจะตายแล้ว
มาเร็วมาเร็ว
ใครจะไป ไปน้องไป
sub station อ่ะไม่มีใครปั๊มเป็น
เร็ว
เออ sub station
เออ sub station ยังไม่มีใครช่วยชีวิตใครได้เลยไปเร็ว
sub station อ่ะ
SUP area มีใครช่วยชีวิตใครได้หรือยังคะ
นี่ไงมีคิวไงอัพแอร์
คือแบบเวลาใครซับแล้วเป็นลม
เอาจริงว่า
แรงเลย
แรงไปไหน
เลยดีเลย perfect อันนี้ perfect เลยค่ะ
เขียวตลอด
อ่า sub station มีคนช่วยแล้วนะคะวันนี้
เขียวแล้วคนปั๊มปากเขียว
แรงแรงนี้นิดนึง อ่ายังทรงอยู่นะ ยังไม่เขียว อ่าโอเค ให้ให้จำความรู้สึกของวันนี้ไว้นะคะ เวลาไปช่วยคนไข้ก็จะความรู้สึกความลึกความอะไรประมาณนี้